พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับคุณตุ้ม
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ค่ะ
พี่เนตรเรียกผิดหรือเปล่าฮะเรียกตุ้มเนี่ยตุ้มหรือยังไงฮะ
ถูกต้องแล้วค่ะชื่อตุ้มค่ะ
ถูกต้องเนาะชื่อตุ้มเนาะโอเค
ค่ะใช่ค่ะใช่
นะฮะก็ส่งเข้าประกวดโดยน้องติ๊กกิ
ค่ะผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
<laughs> เอ อนี่ฮะระดับมีผู้จัดการส่วนตัวนี่ไม่ธรรมดา
ล้อเล่น <laughs> หยอกๆนะคะเป็นพี่ที่เคารพค่ะเขาบอกว่าตุ้มแนะนำบอกว่าเป็นเล่ากับรายการพี่เนกกับพี่ไหมไปสิได้เลยได้เลยอย่างเงี้ยค่ะพี่
เออ อืม น้องตุ้มครับ
เพราะว่าหนูเคยติดตามพี่นะ
เออขอบพระคุณ
พี่ พี่หนูติดตามตอนพี่ไปเล่าที่เดอะโกสอะค่ะ
อาครับครับขอบพระคุณฮะ
อ่า แล้วก็จะเป็นตอนที่เดี๋ยวนะขออนุญาตเมาส์ต่อก่อน
อืม
เป็นในเกี่ยวกับเรื่องหญิงสาวอะไรสักคนที่เหมือนโดนคุณไสยอ่ะพี่แล้วพี่ไปช่วยเขาน่ะ
อืมสถานีผีดุฮะ
นั่นแหละพี่โอ้โหแบบ
ครับ
พี่ใจมากเลยนะ
<chuckles>
โอ้โห
เออ
สุดยอดอ่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
น่ากลัวค่ะค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ น้องตุ้มครับช่วยพี่เนตรเสียงดังอีกนิดเนาะ
จ๋า แป๊บนึงจ้ะพี่
เออๆ
อันนี้ดังพอไหมพี่หนูสุดแล้วนะ
อาอย่างงี้เลยครับอย่างงี้เลยอย่างงี้เลยแจ่มเลยครับอย่างงี้แจ่มเลยเนาะเพื่อที่จะเวลาเล่าจะได้อรรถรสในการรับชมรับฟังเพื่อนๆจะได้ยินชัดเจนนะ
ค่ะค่ะ
เออ
ค่ะ
พี่รู้ว่าน้องตุ้มเป็นคนพูดเร็ว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะ
มาก
เรื่องเล่าพี่เนตรไม่กังวลแต่กังวลกลัวน้องพูดเร็วเกินไปนะแต่ว่าเอาตามสไตล์ตัวเองในการเล่านะเพราะชื่อนี้เนี่ย
ได้ค่ะ อืม ได้ ค่ะ
พี่เนตรเชื่อเลยว่าไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยแน่แรปเปอร์ผีเออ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 
โมบิลค่ะพี่
อ๋อเหรอโมบิลตั้งชื่อให้
ช่องเสาเล่าหลอน
อืมนะ
ใช่ค่ะปกติก่อนหน้าเนี้ยที่ก็คุยกับน้องอ่ะ
อืม
ตุ้มก็ทำงานปกติเนาะก็จะไม่ค่อยพูดเร็วเท่าไหร่แต่ทีนี้พอเราเปลี่ยนสายงานนะคะพี่
ครับ อืม
ด้วยอาชีพของตุ้มก็เป็น call center นี่แหละแต่เป็น telesales นะ
อ๋อ ครับครับครับ
ค่ะพี่ มันก็เลยต้องรวบรัดตัดตอนแล้วก็เลยพูดจนเพื่อนในกลุ่ม Phantom Team Phantom Family ของตุ้มเนี่ย
อาๆ
จะพูดเร็วไปไหนวะ
<chuckles>
เอาจริงเหรอพี่หนูพูดเร็วเหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออ
คือมันติดนิสัยด้วยการงานของเราค่ะพี่
จ้ะ
หากยังไงถ้าเกิดว่าเร็วเกินไปพี่ทักหนูได้นะ
ได้จ้ะได้จ้ะอะ
ค่ะ
โอเคครับเรื่องนี้ตั้งชื่อมา
อืม
โหดมากเลยครับ ฆ่าอบฟางเรื่องนี้เป็นยังไงน้องตุ้มเชิญเลยครับ
คือขออนุญาตปูเรื่องนิดนึงนะคะเพราะว่าตุ้มเพิ่งมาเล่ากับรายการพี่เนตรเป็นครั้งแรกนะคะตุ้มขออนุญาตนะคะแนะนำตัวว่าเราเป็นลูกข้าราชการตำรวจเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องการเป็นการตายนะคะเรื่องแปลกๆอะไรเนี่ยเราย้ายไปตามพ่อเราไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ย
ครับ อ๋อ
เราจะได้รับรู้เรื่องพวกนี้มาตลอดเลยค่ะพี่
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันจะมีคดีหนึ่งของพ่อ ที่พ่อย้ายไปอยู่ที่จังหวัดนครพนม นะคะแต่ว่ามันก็ประมาณตุ้มอยู่ประมาณม.ต้นค่ะพี่
ครับ
ตอนนี้ก็อายุ จะ40แล้วค่ะพี่
อืม
ก็39ก็ตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กแว้นอยู่อะค่ะ
ครับ
แล้วก็เลย มีคดีหนึ่งคดีนะคะคือณเช้าวันหนึ่งนะคะก็มีสายเข้ามาที่191นะคะแล้วก็ แล้วก็จะมีกำนันเข้ามาหาที่โรงพักวันนั้นเป็นเวรที่พ่อตุ้มอะค่ะเข้าเวรพอดีนะคะก็เลยได้ออกไปดูนะคะสถานที่
ครับ
เหตุเกิดจากนะคะ ทะเลาะวิวาท นะคะ
อืม
แล้วมีการฆ่ากันตาย
ครับ
นะคะพี่ก็คือณที่แห่งนั้นนะคะมันจะเป็นกลางทุ่งนานะคะแล้วพี่คนที่เขาทำ fishing park ตรงนั้นนะคะ
อืม
คือเราขอเรียกเขาว่าพี่เจแล้วกันเนาะ
ครับ
พี่เจทำ fishing park ตามภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะก็จะมีแบบ มีเป็นซุ้มเป็นซุ้มแล้วก็ไปตกปลาใช่ไหมคะแล้วก็ปล่อยอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ
คือเขาคลั่งพวกนี้มากอะนะช่วงนั้นนะคะแล้วก็จะมีร้านเขาก็จะทำเป็นร้านกับแกล้มซึ่งเป็นกับแกล้มง่ายๆอะไรพวกนี้พวกยำแหนมพวกนู่นนี่นั่นอะไรสบายๆแล้วก็นั่งกินเหล้ากินเบียร์เป็นซุ้มเป็นซุ้มกันไป
อืม ครับ
ทีนี้มันเกิดการเขม่นกันระหว่างซุ้มสองซุ้มค่ะพี่
อืม
แล้วทีเนี้ย ก็ซุ้มอีกซุ้มหนึ่งเนี่ยค่ะเป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน
อืม
อีกหมู่บ้านหนึ่ง นะพี่ แล้วทีเนี้ย พี่เจเนี่ย เขาเป็นคนที่เป็นอารมณ์ประมาณเป็นแบบนักเลงที่อายุเยอะแล้วคือมีแต่คนแบบว่าเกรงกลัวแกเพราะแกหนักแกถ้าเกิดว่าเล่นแต่ละทีนี่คือหนัก
อืม อา ครับ
ทีเนี้ยแกก็เลยไปห้ามปรามว่ากลับบ้านไปเถอะหนุ่ม อย่าอยู่เลยคือไปพังร้านเขานะพี่
อืม
ไอ้เจ้าตัวปัญหาคนนี้ไอ้ลูกผู้ใหญ่บ้านคนเนี้ย
ครับ
เขาเลยไล่กลับบ้านไปทุกอย่างก็เรียบร้อยก็ เริ่มจะเก็บร้านแล้วค่ะประมาณทุ่มนึงพี่
อา
เขากลับมาพร้อมเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ไอ้เด็กวัยรุ่นคนนั้นน่ะ
ครับ
ลูกผู้ใหญ่บ้านคนนั้นน่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งยิ่งใหญ่ไงลูกผู้ใหญ่บ้าน บุกเดี่ยวค่ะพี่แล้วตอนนั้นก็จะมีพี่เจแล้วก็จะมีน้องๆที่ตุ้มก็รู้จักด้วยทุกคน
เออๆ
ในตรงนั้นน่ะตุ้มรู้จักเพราะว่าในอำเภอเล็กๆนั่นน่ะมันเป็นเขตระหว่างบ้านแม่ตุ้มแล้วก็ ในส่วนของอำเภอที่พ่อที่ตุ้มทำงานด้วยเราก็จะรู้จักกันว่าพี่เจเนี่ย
ครับ
เขาเป็นคนใจดีนะลึกๆอ่ะแต่ว่าเขาดูลุคเขาอะค่ะมีหนวดมีเขามันดูแบบน่ากลัวแต่ความจริงแล้วเขาเป็นคนสุภาพมาก
อืมๆ
ถ้าไม่ถึงขีดสุดเขาก็จะไม่บึ้ม
ครับ
นะพี่แล้วทีเนี้ยค่ะ เขาก็กลับมาอีกพร้อมสปาร์ต้าอันยาวเลยนะพี่
อื้อฮือ
ลากมา
อืม
เมามากขนาดแรงจะลากของมาทำร้ายคนอื่นอ่ะยังจะลากมาไม่ไหวเลยมาคนเดียวได้บุกเดี่ยวเพราะว่าเพื่อนเขาก็ไม่กล้ามาเนาะเพราะว่าเขารู้กิตติศักดิ์พี่เจอยู่แล้วแต่ไอ้หมอนี่
อืม ครับ
ด้วยความคิดยังไงไม่รู้
อืม
ถึงคราวจะตายมั้งพี่ ก็เลยเข้ามาฟัน เอาสปาร์ต้าฟันนะคะ
อืม
พวกรั้วไม้พวกซุ้ม ไม้ไผ่ที่เขาทำไว้ให้นั่งพักโต๊ะเก้าอี้ต้นไม้ทุกอย่างระเนระนาด
อืม
พี่เขาก็เลย บอกว่าหยุดหยุดหยุดกลับบ้านกลับบ้าน มีการห้ามกัน
ครับ
ตรงนั้นมีคนอยู่มีเด็กที่อยู่ในร้านที่คอยเก็บของอยู่กำลังเก็บของจะปิด
อืมๆ
kitchen park ค่ะพี่จะปิดครัวจะปิดอะไรค่ะ
ครับ
4 คนก็ห้าม ก็ไปดึงไอ้หมอนี่ออกไปแต่ว่าทุกคนก็ต่างกลัวเพราะว่ามันมีมีด
เออ ครับ
แต่ทีเนี้ยแล้วพี่เจก็บอกว่ามึงมีมีดโทษนะคะขออนุญาตพูดมึงได้ไหมคะ
อาได้ครับ
เป็นคำพูดนะคะค่ะมึงมีมีดแต่กูมีปืนนะ
เออ
กูไม่กลัวหรอกปืนนะกูหนังเหนียว
ครับ
แล้วก็พูดด่าว่า พูดหยาบๆคล้ายๆกับพี่เขา แล้วทีเนี้ย เขาก็มีเมียใช่ไหมคะคือตรงนั้นมันจะเป็นบ้านเขาด้วยค่ะเมียเขาก็กำลังท้องอะพี่
ครับ
เขาก็เลยแบบกลัว ไอ้เด็กคนเนี้ย มันจะมาทำลายถึงในบ้าน
อืม
เขาก็เลยออกไปเคลียร์มันก็ด่าแล้วเขาก็ สาเหตุที่ทำให้พี่เขาแบบ มันไม่ได้จริงๆการถุยน้ำลายถึงพี่เขา
อืมๆ อื้อฮือ
นะคะ เขาก็เลยเอามีดสปาต้านะคะ เชือดคอคนนั้นเลย
อืม อืม
พี่เจอะ
ครับ
อักเลือด แล้วบอกว่า เด็กๆทุกคนกลับบ้านไปไล่เด็กกลับบ้านหมดเลย บอกเมียว่าห้ามลงมา
อืม
ตอนนั้นคือหน้าที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วค่ะ
อืม
หน้าหนาวพี่มันหน้าหนาวลมหวีดหวิวเด็กๆทุกคนกลับไปหมดเลย
อืม
แล้วพี่เจ นะคะมาสารภาพกับพ่อว่า คือให้การกับพ่อว่าผมเป็นคนทำคนเดียว
ครับ
เด็กๆมันห้ามแล้วไม่ได้ร่วมกันฆ่าผมทำมันคนเดียว
อา
ถ้ามันไม่กลับมาอีกมันก็ไม่ตายครับคุณลุงเพราะว่าเขารู้จักพ่อตุ้มด้วย
ครับ
แล้วทำไมถึงขั้นฆ่ากันขนาดนั้นล่ะ มันถุยน้ำลายใส่หน้าผมครับ
อืม
แล้วก็ด่า เขามันก็ขาดสติมันเมาทำไมถึงไม่กล้าทำพ่อก็เลยพูดอย่างนี้
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าเมาแล้วกลับบ้านไปทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืมๆ
แล้วทีเนี้ย เขาก็เลย เอาศพเอาใช่ค่ะเอาร่าง นักเลงคนนั้นเด็กคนนั้นนะคะ
ครับ
อายุยังไม่ถึง20เลยนะพี่
อืม
พาดด้วยกับมอเตอร์ไซค์เอาเชือกฟางมัดพี่
อืม
แล้วก็แขนขาใช่ไหมมันก็จะลากไปจากถนนน่ะ
อื้อฮือ
ฟื้อไปออกจากหน้าร้าน แล้วก็เข้าไปในกองฟางของพี่ของคุณลุงอีกคนนึง
อืมๆ
ซึ่งเขาเพิ่งนะคะเกี่ยวข้าว มันจะมีรถเกี่ยวข้าวใช่ไหมพี่แล้วมันก็จะเป็นกองฟางที่ใหญ่มาก
อืม
นะคะแต่ว่าทีนี้ค่ะ ในส่วนของการ ลากเข้าไปเขาทำคนเดียวของเขาทุกอย่างแกตัวใหญ่มากแกลากเด็กคนนั้นมือเดียว
อือ
แล้วก็เลือดก็ เป็นทางยาวเลย
ครับ
คนอยู่แถวนั้นนะคะคนที่บ้านแถวนั้นคือเขาเห็นแต่เขาก็กลัวเขาไม่กล้ามาห้าม
อืม
บ้านเป็นมันเป็นอารมณ์ประมาณบ้านชายคลองอะพี่
ครับ
จะเป็นทุ่งนาซะส่วนใหญ่ค่ะพี่เนต
อืม
แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ไป เอาศพเข้าไปใส่ไว้ในกองฟาง
อืม
แล้วเขาก็จุดไฟเผาเลยค่ะ
อืม อันนี้
เผาเพราะว่าไม่ได้ทำลายหลักฐานนะ
เดี๋ยว เออพี่เนตรขออนุญาตก่อนนะฮะใครที่ฟังอยู่นะอันนี้เป็นเรื่องเล่านะคือว่าต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีขอให้ฟังเป็นเรื่องเล่านะฮะเออเอออ่ะโอเคต่อเลยขออนุญาต
ค่ะ ใช่ ค่ะก็คือ พี่เขาก็ได้รับกรรมของพี่เขาแหละค่ะพี่แล้วทีเนี้ยเสร็จปุ๊บ
อืม
เขาก็รออยู่ที่บ้านไฟก็โหมลุกแรงแต่ว่าไฟของฟางใช่ไหมคะมันไม่สามารถที่จะ ไหม้ในส่วนของตัว
อืม
ศพนะคะ
ครับ
ได้หมดเพราะว่ามันเป็นไฟที่ร้อนแค่แป๊บเดียวมันไม่ใช่ไฟที่มีไม้พี่
อืมอืม
แล้วทีนี้ต่างคนเขาก็ต่างมืดมันหนาวเนาะเขาก็ กลับไปที่บ้านอะไรกันจนตอนเช้าคุณลุงเจ้าของที่เขาก็เลย กลับมาที่สวนเขานะคะ
ครับ
ทีนี้เขาก็เลยเอ๊ะใครมามือบอนมาเผาฟาง
อืม
ที่กองไว้อยู่กำลังจะเอารถมาเก็บแล้วเอาไปให้วัวกิน
ครับ
คือคุณลุงเขาจะใช้ฟางต่อแกก็เลยเดินเข้าไปเอ๊ะมันขอนไม้อะไรปกติ
อืม
ตรงที่นาเราเนี่ยไม่มีขอนไม้นะ
อืม
แกก็เลยเอาเท้าเหยียบพี่ แล้วมันยวบลงไปอ่ะพี่มันไหม้อ่ะค่ะ
อื ม อืม
แล้วแกก็เลยแบบเอาลองเอาไม้มาขีดมันหงิกงอมันคือคนที่ถูกไฟไหม้ทั้งตัว
อืม ครับ
บางชิ้นส่วนก็เห็นกระดูกพี่
อืม
เขาก็รีบแจ้งตำรวจอะไรพ่อหนูก็มา เอาอีกแล้วคดีแปลกๆพ่อหนูเจอแต่คดีแปลกๆค่ะแล้วทีนี้ค่ะพี่พอมาเสร็จปุ๊บ
อืม
เขาก็เลยถามหาว่าใครทำ
ครับ
พี่เจเดินลงมาบอกเลยผมเป็นคนทำครับ
อืม
มือยังมีเลือดอยู่เลย
ครับ
คือทุกอย่างแกก็เล่าทุกอย่างว่าเป็นอย่างนี้แล้วก็เรียกเด็ก4 คนที่อยู่ในร้านมาเล่าให้ฟังว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในส่วนของการสอบสวนตุ้มจะขอยกไปนะคะเพราะว่าพี่เขาติดคุกค่ะแต่ว่า
อืม ครับ อืม
ตอนนี้คือเขาให้การอันเป็นประโยชน์นะคะ
อืม
คือเขายอมรับสารภาพหมดตอนนี้เขาก็ออกมาจากคุกแล้วนะคะก็ยังเป็นคนดีเหมือนเดิมนั่นแหละ
อาๆ ครับ
นะคะไม่มีอะไรทำอะไรเขาได้แต่ว่าหลังจากที่ ในส่วนของงานศพอะไรของเขาอะค่ะ เขาไม่ได้เผาศพลูกเขานะ
อืม
เพราะว่ามันตายโหง
ครับ
ที่บ้านเขาประเพณีอีสานตายโหงปุ๊บต้องเข้าเบ้าค่ะ
อืมๆ
เข้าเบ้าหรือว่าเป็นซองศพนะคะเบ้าในที่นี้ก็คือจะเป็น
ครับ
วงของท่อระบายน้ำ
อืม อืม
สักประมาณ3 วงนะพี่แล้วเขาก็จะเขียนชื่อแล้วก็มีรูปคนติดอะไรประมาณนี้ประมาณปี2
ครับ
ปีเขาก็จะขุดขึ้นมาเผาค่ะ
อืม
เพื่อให้ศพมันเย็นลง
ครับ
ความเฮี้ยนมันน้อยลงแต่ทีนี้พี่เขาก็มาอัญเชิญวิญญาณนะคะบ้านหนูเรียกว่าการซ่อนขวัญค่ะ
อ๋อ
ที่นครพนมหนูนะคะ
ครับ
ก็จะมีพ่อแม่พี่น้องญาติอย่างเงี้ยซ่อนขวัญตายเนาะก็จะมีพระด้วย นิมนต์พระมาด้วย ถ้าเกิดว่าซ่อนขวัญคนเป็นประมาณแบบรถล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เนตร
อา
คือญาติผู้ใหญ่มาแค่นั้นก็พอไม่ต้องเอาถึงพระเดี๋ยวมีตายนะคะก็เลยต้องนิมนต์พระเข้ามาด้วยค่ะ
ถ้าภาคกลางเขาเรียกเรียกขวัญเขาเรียกเรียกขวัญเออๆ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
แต่ถ้าเป็นอีสานจะเรียกว่าซ่อนขวัญเพราะว่าเขาจะใช้สวิง
อืม ครับ
เป็นการแบบว่าเหมือนเราแบบว่า เก็บปลาเนาะสวิงเนาะพี่สวิงนะคะเหมือนจับขวัญกลับบ้านเชิญวิญญาณกลับบ้าน
อืม อืมๆ ครับ
แต่มันกลับไม่ได้
เออ
ในตอนกลางคืนนะคะ
ครับ
คือคุณลุงเขาก็ไม่ได้นอนที่บ้านสวนเขาใช่ไหมคะ
เออ
แต่ละข้างด้านข้างด้านหน้าทุกอย่างมีคนนอนค่ะ
เออ
มีคนที่มีบ้านอยู่ตรงนั้นจริงๆ
ครับ
สิ่งที่เขาเห็นตอนกลางคืนคือมีคน ร้องไห้เสียงดังแบบเจ็บปวดอะพี่
โอ๊ย
เจ็บปวดแบบร้องเจ็บปวดแล้ววิ่งไฟลุกท่วมตัว
เออ
คุณป้าคนนี้ตุ้มก็รู้จัก
ครับ
แกร้องไห้แกแบบช็อกแกไม่เคยเห็นผีแบบนี้
เออๆ
แล้วตัวแดงๆอ่ะพี่วิ่งรอบวิ่งรอบแล้วก็
อื้อฮือ
หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้
อืม
แล้วทีเนี้ยพี่ คนอีสานใช่ไหมคะถามว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่กลัวผีค่ะ
ครับ
เขาก็เลยไปหาหนูพุกซึ่งตรงแถวนั้นนะคะมันจะมีริมห้วยแล้วมันจะมี
อืม
ต้นไผ่แล้วหนูพุกอ่ะชอบไปอยู่ตรงนั้น
ครับ
วิถีชีวิตนะคะก็คือการไปดักหนูพุก
อืม
มีญาติหนูคนหนึ่งชื่อน้องป้อมเขาไปดักหนูพุกเขาไม่เป็นคนไม่กลัวผีขนาดแค่เรื่องผ่านไปประมาณเดือนนึงเองนะ
ครับ
แล้วหนูช่วงนั้นจะมันมากเพราะมันคือหน้าหนาวมันจำศีลมันจับง่ายมันอุ้ยอ้าย
อืม อืม
นะคะ <coughs> ขอประทานอภัยค่ะพี่
ครับ
แล้วทีเนี้ยเสร็จปุ๊บ ก็มีคนมาสะกิดน่ะสะกิดมันน่ะ มันก็บอกอะไรมันไปกับเพื่อนสองคนป้อมกับเป้าไปด้วยกัน
ครับ
ลูกพี่ลูกน้องหนูนี่แหละ พอมันหันหน้าขึ้นไปมองแค่นั้นแหละพี่
อืม
มันเป็นร่างสีดำอ่ะแล้วมันเป็นไฟสีแดงแทรกอยู่
อืม ครับ
ตาถลนออกมาพี่แล้วก็บอกว่าถามเป็นภาษาบ้านหนูว่า
เออๆ
ได้จักโตละได้กี่ตัวละ
อืม ครับ
ภาษาไทยไงคะ
เออ
ได้จักโตละ แบ่งให้กูแน่แบ่งให้กูหน่อย
ๆครับ
ไอ้ป้อมจากเป็นคนไม่กลัวผี
อา
ภาษาอีสานเรียกติดเกียร์หมาพี่
ครับ
วิ่งจนแบบ โทษนะคะได้ไปซ่อนขวัญเอาไอ้ป้อมอ่ะคือไอ้ป้อมจับไข้หัวโกน
เออๆ ขวัญหนีดีฝ่อ
ไม่
ครับ
ใช่
เออ
แล้วทีเนี้ย แล้วมันก็ร้องไห้นะคะ
อืม
ร้องไห้จนคนนะคะจนป้าคนที่ตุ้มรู้จักอีกด้านข้างก็เป็นคุณอาคนหนึ่งเป็นญาติกัน
ครับ ครับ
เขาย้ายนะคะย้ายบ้านที่อยู่บ้านสวนเขาน่ะ
อืม
ย้ายเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านเลยค่ะ
ครับ
ไม่มีใครกล้าอยู่ละ
โอ้โฮ
แต่วันนั้นนะคะคุณลุง มีคนมาขโมยไก่แล้วก็มาขโมยผลไม้ที่แกปลูกไว้
ครับ
แกก็เลยนอนที่บ้านสวนนั้นซึ่งมันห่างจากจุดที่เผาประมาณ50
อาๆ
เมตรค่ะ มันก็ร้องไห้วิ่งวนอยู่นั่นแหละกิจกรรมของเขาคือการวิ่งวน ไอ้คนเนี้ย
ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยจะมีคุณครูคนหนึ่งที่บ้านอยู่ห่างนิดนึง
อืม
มาคุยกับพ่อบอกว่า เนี่ยนะ คนเราเนี่ยตอนเป็นคนเนี่ยนิสัยยังไง ตอนตายก็เป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ร้ายกาจดื้อจนคุณลุงเจ้าของพื้นที่นะคะ
ครับ
เขาก็หาอะไรมาไถกบอะไรทุกอย่างหมดแล้วอะทำทุกทางจนนิมนต์พระนะคะที่ว่า เก่งๆหน่อยนะคะ
อืมๆ
มาเขาเรียกว่าสูตรถอนวิญญาณ
ครับ
ภาษาอีสานคือสูตรถอนวิญญาณให้ออกไป
อืม
ไม่ออกพี่ไม่รู้เขาเป็นอะไรเขายึดติดอะไรกับพี่นักหนา
อืม
จนคุณลุงเขาอะ พอมันร้องไห้ปุ๊บใช่ไหมคุณลุงเปิดหน้าต่างเลยมึงจะร้องทำไม
อื้อฮือ
กูรำคาญเว้ย
เออ
จากการกลัวเป็นการรำคาญแล้วสุดท้ายนะคะก็คล้ายๆว่าพ่อแม่เขาน่ะ ไปจ้างคนมาแล้วก็มาแบบทำบุญใหญ่ให้
อืมๆ
คือทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วก็เขาเรียกว่าภาษาบ้านตุ้มเรียกว่า เอาศพไปเผาเลยแล้วก็แจกข้าวทำบุญแจกข้าวทำบุญเหมือนอารมณ์ประมาณถ้าภาคกลางก็บุญ100
ครับ
วันพี่แต่ภาษาอีสานหนูจะเรียกว่าบุญแจกข้าว
อืมๆ ครับ
ก็จะมีกองบุญของญาติคนนั้นคนนี้ทำไปให้ผู้ล่วงลับ
อืม
นี่แหละค่ะเรื่องถึงจบลงนี่แหละค่ะการ
เออ
ที่หนูเรียกว่าฆ่าอบฟาง
ครับ
ตัวนี้มีข่าวออกในหนังสือพิมพ์นะคะพี่ตอนนั้นมันยังไม่มีสื่อโซเชียลค่ะ
เหรอ เออๆ
ก็พ่อหนูก็ นั่งรอแม่เอาข้าวไปให้กินเพราะว่าคนเยอะนักข่าวลงมาเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิด
เออ
ซึ่งมันโหดจริงๆค่ะ
ครับโอ้โฮ
เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะพี่
คือ ครับคุณพ่อ
ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
คุณพ่อของน้องตุ้มเป็นตำรวจถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออเวลาคุณพ่อไปประจำการที่ไหนเราก็จะมักจะตามคุณพ่อไป แล้วคดีเนี้ยมันก็เป็นคดีแปลกๆที่ต้องบอกว่าเป็นคดีที่
ค่ะใช่แล้ว อือฮึ
แหมจะมีใครที่ไหนเอาฟางไปหมกไว้แล้วก็เผา เออมันก็เป็นคดีที่แปลก
คือเผาคืออารมณ์ขึ้นคือแกเวลาพี่เจเขาขึ้นอ่ะเขาขึ้นสุด
เออ อืม
ก็เขาก็เป็นนักเลงเก่าอะเนาะ
แต่ว่าพูดถึงเนาะถึงขนาดมาถ่มน้ำลายใส่กันนี่มันก็เกินไปนะครับแต่ด้วยความเป็นคนคือเป็นมนุษย์อะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอให้ใจเย็นๆแล้วกันเพราะว่าการบันดาลโทสะแต่ละครั้งเนี่ย่
ใช
มันเกิดผลนะต้องนึกถึงคุณลูกนึกถึงภรรยานึกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงเรามาการทำครั้งเดียวมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของเราไปได้ชั่วกัปชั่วกัลป์เลยอะคือบางทีมันอาจจะออกมาแล้ว
อืม ฟิวขาด ค่ะ
ครอบครัวก็แตกสลายคุณพ่อคุณแม่อาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้นะก็ฝากเตือนสติกับใครหลายๆคนที่ฟังนะฮะเพราะว่าเรื่องราวนี้มัน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องดีเลยฮะในการที่ทำแบบนี้นะแต่ว่า
อืม ค่ะ
นะพูดถึงมัน แหมไอ้เรื่องบันดาลโทสะนี่มันเป็น
อืม
<sighs> พูดยากนะแต่ว่ามันผ่านมาแล้วแล้วก็
อยากให้ฟังในเป็นทิศทางในความบันเทิง
อืม
ส่วนเรื่องตัวบทกฎหมายก็ให้มันดำเนินการของมันไป
อืม
แต่ในเรื่องของโลกหลังความตายหลังจากนั้นน่ะมันป่วนมันปั่นป่วนที่มันทำให้คนไม่ผ่านไปตรงนั้นต้องผ่านนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเนี้ยต้องยังเห็นคราบมันไม่ไหม้อยู่เลยแล้วก็เวลากลับบ้านทุกครั้งจนถึงทุกวันนี้นะพี่หนูยังมองไปที่จุดนั้นอยู่เลยว่า
อืม เหรอ
ตรงเนี้ยเคยมีคนตายนะ
เออ คือตอนนั้นเราก็ยังไม่ยังเด็กอยู่อะนะพูดง่ายๆ
ใช่ค่ะ ค่ะประมาณมต้นนะค่ะพี่ก็หนูก็ได้ไปเห็นศพนะ
เออเออมต้น โอ้โฮ
หนูก็ได้ไปเห็นศพที่หงิกงอนะพี่แต่ทีนี้พ่อก็เลยบอกว่าพ่อก็ไปไปลูกเอาไปมันจะติดตาอะไรเงี้ย
ครับ ก็ไม่อยากให้ดูเออๆๆ
เออแต่ทีนี้หนูก็เป็นเด็กแบบไม่ค่อยกลัวเลยค่ะ
ครับ
หนูก็เลยเข้าไปดูแล้วหลังจากนั้นนะพี่หนูก็สลดอยู่นะสลดอยู่ก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันแต่ก็
อา
ถ้ามองอีกมุมนึงก็คืออนิจจังเนาะคนเรา
ครับครับเออนะครับ
ค่ะ
ก็ในมุมมองของพี่เนตรนะ ก็ไม่ได้มองว่าเขาจะอยู่ยึดติดในที่ตรงนั้นหรอกในความเชื่อ
อืม
เขาอาจจะด้วยแรงอาฆาตอะ แรงอาฆาตในการที่เขาโดนกระทำต่างๆแต่ว่า
ใช่ ใช่
ผลกรรมมันก็ตอบแทนเขาแล้วแหละก็คือว่า หมายถึงว่าคนร้ายคนที่ไปทำเขาเขาก็ติดคุกนะครับรับกรรมไปรับโทษไปแต่วิญญาณก็ยังทุกข์ทรมานอยู่เพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันเป็นเรื่องอะไรที่มันโหดร้ายอะเกี่ยวกับสิ่งนี้ถูกไหม เออนะ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วคนคนนี้คนที่เสียเนี่ยศัตรูเยอะมากเลยนะคะพี่เนตร
ๆอืม
เขาเองก็เออเขาก็คงคิดว่าเขาเจ๋งระดับหนึ่งแหละแต่ทีเนี้ยมัน
อืมๆ
มันก็ไม่ถูกต้องเนาะที่จะไปถุยน้ำลายใส่เขามันก็ฟิวส์ขาดอะค่ะพี่
อืม ครับ อืม อะก็ฝากถึงนัก
พูดเร็วไหมคะ
วัยรุ่นทุกคนนะวัยรุ่นทุกคนที่ใจร้อนที่ชอบตีรันฟันแทงมีเรื่องมีราวฝากไว้นะเพราะว่าคุณทำผิดพลาดเพียงครั้งเดียวคุณจะเสียใจไปตลอดชีวิต
ค่ะ
แล้วคนที่เสียใจมากกว่าคุณก็คือคุณพ่อคุณแม่ของคุณนั่นแหละ
อืม
นะในการเป็นวัยรุ่นน่ะ
จริงค่ะ เห็นด้วย
ดื่มได้อะไรได้เหมือนเที่ยวได้แต่ไอ้การที่จะไปตีรันฟันแทงเขาไปทำอะไรเขาเนี่ย คุณจะเสียใจในภายหลังผมเห็นนักเลงเก่งๆน่ะพอเข้าคุกไปก็ร้องไห้ทุกคนน่ะ สังเกตได้เลยร้องไห้ทุกคน
ใช่
สำนึกผิดทุกคน่แต่มันสายไปแล้ว
ใช
นะ
มันมันย้อนมันเอาอะไรย้อนกลับคืนมาไม่ได้
อืม อะ
ถ้ามันได้เข้าไปตรงนั้นแล้วพี่เท่
ครับ นะฮะ
เรื่องสั้นๆของตุ้มไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะคะ
เออไม่เป็นไรเรื่องนี้โอเคครับเป็นอุทาหรณ์ที่ดี
ค่ะ
นะการมาเล่าครั้งแรกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้ามาอีก
ใช่ค่ะ
เชื่อว่ามีอีกหลายเรื่องเพราะว่าน้องติ๊กกิบอกว่าเพื่อนเพื่อนติ๊กกิมีเรื่องเยอะมาก เออๆๆ
เยอะเพราะว่าย้ายตามพ่อเยอะอะพี่
อืม
พอย้ายตามพ่อเยอะเราก็อยู่ในวงการพวกเนี้ยมันก็ต้องมีเรื่องแปลกๆเรื่องที่แบบว่าหาคำตอบไม่ได้
เออ เออ เออ
แต่พ่อปิดคดีได้อะไรประมาณเนี้ยมาเข้าฝันพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อะ เฮ้ยอยากฟังเลยอะ
ประมาณนี้
ครั้งหน้านะครั้งหน้ามาเล่า
เยอะพี่ ได้ค่ะได้ค่ะพี่เนตยินดีมากๆค่ะ
เออเอ อๆๆ หวัดดีครับต้องบอกว่าขอบพระคุณน้องตุ้มมากๆนะครับแรปเปอร์ผีนะเดี๋ยวครั้งหน้ามาเล่ากันใหม่นะ
ค่ะ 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 แรปไหมคะเนี่ย <chuckles> พยายามที่จะปรับลงอยู่นะ
เล่าดีมากนะครับไม่เร็วเลยไม่เร็วเลย
ค่ะ
ที่พี่ต้องเตือนไม่ใช่อะไรหรอกเพราะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
น้องติ๊กกิเขาพูดมาบอกว่าถ้าเกิดเล่าเร็วพี่เนตรเตือนได้นะประมาณนี้พี่ก็เลยต้องบอกก่อนนะ
<chuckles> ได้
เออๆๆๆอะโอ
ค่ะพี่เนตยินดีมากๆขอบคุณผู้ฟังทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่เนตด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ